ชัดไหมคะเพื่อนผู้ชมเพราะว่านันทิมองไม่ค่อยเห็นนะคะแดดมันส่องนะคะ แดดมันส่องนะคะ
วางน้ำวางไหมครับเดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับน้ำนะครับ
โอ้โห นี่ยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะเนี่ยเพื่อนผู้ชม สุดยอด
ปัจจัยที่เป็นเงินเอาออกให้หมดเลยนะครับปัจจัยที่เป็นเงินเอาออกให้หมด
ชัดครับชัดชัดขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะที่คอย ดูแล้วก็ฟังแล้วก็ตอบคอมเมนต์นันทีนะคะ
ยกขึ้นถวายนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่ที่241ท่านนะคะตอนนี้นะคะขอให้บุญบารมีนี้บุญกุศลนี้นะคะ ให้ทั่วถึงนะคะเพื่อนทุกท่านนะคะเพื่อนผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะคะโอเค ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวตอนนี้นันที่จะพยายามนะคะเนื่องจากว่าแดดมันส่องนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวนันที่จะพยายามปรับปรุงนะคะให้ภาพดูชัดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
จับของที่จะถวายขึ้นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหตอนนี้นะคะนันที่อยู่ในณจุดตรงนี้นี่นะคะ ปลาบปลื้มปิติมากค่ะเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากนะคะรบกวนนะคะ เพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์แชร์เข้าไปในเพจต่างๆเลยนะคะแชร์เข้าไปในเพจแชร์เข้าไปใน Facebook นะคะ ของจังหวัดของอำเภอนะคะแล้วก็ในไลน์กลุ่มนะคะเพื่อนผู้ชมนะคะส่วนเพื่อนที่ทำยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะสามารถนะคะเอาคลิปของนันทีนะคะไปตัดต่อทำช่อง YouTube ใหม่ได้เลยนะคะ คลิปนี้จะไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะคะ ไม่มีนะคะเพราะว่าเราต้องการนะคะการที่เรามาเดินตามหลวงตานะคะเราต้องการเผยแผ่หลวงตานะคะ เราเข้าใจคำว่าการให้ทานนะคะเพราะว่าเราฟังธรรมะหลวงตามาหลายวันนะคะหลวงตานะคะมีการเทศสอนนะคะในการของการให้ทานนะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะให้โดยไม่หวังผลใดๆนะคะเพื่อนผู้ชมนะคะ เราเดินตามหลวงตาเราไปอ่านไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเราไม่ได้อยู่ตรงณจุดนี้บ่อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขนาดหลวงตานะท่านร้อนมากนะคะท่านไม่ใส่รองเท้าท่านยังเดินได้ตลอดวันนะคะแล้วก็เป็นปีๆเป็นเดือนๆเลยนะคะเราแค่เดินตามหลวงตาแค่ไม่เท่าไหร่นะคะอดทนค่ะสู้ๆค่ะ นะคะ อยู่ที่ใจนะคะหลวงตาท่านบอกใจสู้นะคะ ใจต้องสู้นะคะ ใจหนึ่งเดียวนะคะ เมื่อกี้นันทีเข้าไปด้านในนี้ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ เพื่อนผู้ชม นะคะ โอ้โห ดูน้องของเรานะ น่าจะเอาผ้าเย็นฟาดคอหน่อยไหมคะเนี่ยเจ้าหน้าที่เราเนี่ยผ้าเย็นๆนะเอามาใส่ตรงคอหน่อยก็ดีนะ
ระยะเวลาก็ยาวนานพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงวัดเลยนะครับ
จับของประเคนรอเลยครับ
แชร์ให้แล้วค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ข้างหน้าท้องหนึ่งนะครับ
ที่แชร์
นะครับยืดตัวตรงเลย
ตอนนี้นะคะนันทีก็ยืนอยู่กับข้างนะคะ พี่นักข่าวนะคะ เป็นชาวเชียงรายด้วยกันนี่เองนะคะ ทั่วไทยนิวนะคะ แล้วก็น้องๆที่สยามรวมใจนะคะ ก็อยู่ใกล้กับบ้านนันทีนั่นเองนะคะ
ทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจ
โอเคเราให้พี่เขาไปก่อนนะคะ เราก็ตามหลังทันแล้วนะคะ ตอนนี้
ก็ที่
นี่ค่ะ สู้ๆสาธุ สาธุค่ะ ทำไมไม่เอาผ้าเย็นฟาดตรงคอมั่งอะเนี่ย
ผมไม่เป็นไรครับ
<laughs>
วางไว้เลยครับเดี๋ยวมาเก็บครับมีรถมาเก็บครับ
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะคะ นี่ไงเจ้าหน้าที่ของเราเก็บไปแล้ว ที่เจ็บขาแล้วค่ะ
เข้าใจกันก่อนนะฮะว่าไม่มีรายได้ใดๆไป
ช่องนันทิซาลอนนะคะ เพื่อนผู้ชมคำว่านันทินี่ความหมายก็คือว่านันทิความหมายก็คือความเพลินนะคะ เพื่อนผู้ชมนะคะ ส่วนซาลอนก็คือเสริมสวยนะคะ เพื่อนผู้ชม คือช่องหลักของนันทิก็คือของนันทินะคะ ได้ถ่ายเผยแผ่แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านได้ติดตามชมท่านนะคะ หลักๆอาชีพหลักของนันทิก็คือของนะคะ แต่ว่านันทิทำเสริมสวยเนี่ย อาชีพนี้ก็20 กว่าปีทางเข้าวัดจริงเหรอคะ วุ่นวายมากใช่ไหมคะ
นั่งตัวตรงนะครับ ไม่ต้อง
ขอบคุณค่ะ
หมวกสีเหลืองเอาไว้ข้างหลังครับ
สาธุ สาธุ สาธุกราบอนุโมทนาสาธุใกล้ถึงแล้วค่ะ
น้ำวางไว้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับเก็บผ้าได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ขอบคุณแล้วก็กราบอนุโมทนา
แบ่งได้ครับทานน้ำมนต์ได้ครับ
กับเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะใน
ทานน้ำมนต์อ่านน้ำมนต์หยด
301 ท่านนะคะ ที่ คอมเมนต์มานะคะ ขอบุญนี้ถึงทั่วถึงเพื่อนผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
รวบผ้าเลยครับรวบผ้าเลยครับ วางเลยครับวางเลย
ครับ
แกก็พอสมควรได้นะ
สาธุสาธุค่ะ
กินข้าวร้อนนอนตื่นสาย
ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้อากาศร่มเย็นเลยเพื่อนผู้ชม
ยืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงยืดตัวตรงนะครับ
ญาติโยมก็ศรัทธาด้วยความศรัทธามากนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ สาธุ FC นะคะ จากโอ้
นี่คือบรรยากาศสดๆนะผมขออนุญาตเดินตามหลังหลวงตาดีกว่านะฮะ
สุดยอด จากคนนี้
เนื่องจากว่าเดินนำหน้ามาหลายรอบแล้วเดินตามหลังไม่มาก
อันนี้อะไร เจ้าอาวาสวัดท่านมารับแล้วนะคะ
ยกของขึ้นมาไหวนะครับหมวกเอาไว้ข้างหลังครับคุณพี่
เจ้าอาวาสวัดท่านโอ้ยนันทีดูแล้วขนลุกยังไม่หายเลยเพื่อนผู้ชม พี่ช้า ขนลุกยังไม่หายเลยนะคะ
ยกของขึ้นประเคนรอเลยครับของทั้งหมดนะครับถ้าประเคนได้ประเคนครับประเคนไม่ได้เอาวางกับพื้น
นันทีเห็นภิกขุเนี่ย อ่อนน้อมต่อกันนะมันขนลุกขนลุกนะคะ มันดูแล้วมันเกิด
ถ้าจะไม่หมดเอาวางซ้อนกัน
ปลาบปลื้มปิตินะคะ
ริมลาว
เดี๋ยวนันที่เปลี่ยนบรรยากาศให้เพื่อนๆดูป้ายวัดก่อนนะคะ นี่นะคะ วัดนี้นะคะ ขอโทษค่ะ อาจจะมีสายนิดนึงนะคะ
สุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ สุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าความศรัทธานะของพี่น้องประชาชนเนี่ย
กระเป๋าเงินท่านยังไม่เคาะนะครับ
เชียงราย
พระ เครื่องรางต่างๆนะครับ กระเป๋า
นะคะ เพื่อนผู้ชมทุกท่านนะคะ เราตั้งจิตนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นันทิแล้วก็เพื่อนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะ เรามาต้อนรับหลวงตานะคะ แล้วก็ส่งหลวงตาท่านนะคะ พักจำวัดนะคะ
ศรีชุมแห่งนี้ นี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ
วัดศรีชุม ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะคุณผู้ชม นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแล้วใช่ไหม จากกทมนะคะ แล้วก็จาก แต่ละจังหวัดแต่ละประเทศนะคะ ที่ติดตามมานะคะ ขึ้นไปพักแล้วนะคะ
กลับได้ยังไงไม่ให้กลับ